สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมจ๊อบครับ
พอดครับ
พวกเรามาจากเรื่องเฟื่องนครครับผม วาเลนไทน์ในความทรงจำมีไหมเอ่ย
อ่ามองหน้าอย่างนี้คิดคำตอบไม่ออกใช่ไหมล่ะ
คิดได้แล้ว
ตอบเลย
<laughs> วาเลนไทน์ในความทรงจำเหรอ ก็เป็นตอนเด็กแล้วกันครับ
โอ้โห
เป็นสมัยอนุบาลเลย แล้วแปะสติกเกอร์ basic เลย แต่ว่าเราไม่ได้แปะที่เสื้อเราวิ่งไปแปะแก้มเขา แบบ
อ๋อ
เด็กๆเลยน่ารัก
นี่พี่ตั้งแต่อนุบาลเลยเหรอครับ
ใช่ครับ มีความรักตั้งแต่อนุบาลนะฮะ นี่ฮะ ของเราล่ะครับ
<sighs> ทุกวาเลนไทน์นะครับผมก็ อยากมีแฟนครับ
อะ
เพราะว่า เพื่อนก็ไม่มี <laughs> เพื่อนก็ไม่คบคนที่คบก็มีแฟนหมดแล้วผมก็อยู่คนเดียวเหงา
แล้วมีในความทรงจำไหมฮะ
ๆความทรงจำก็คือทุกวาเลนไทน์อยากมีแฟนครับ
อ่า
ใช่ไม่ได้
แหมดึงเศร้าเลย
hard sell แต่ว่ากำลังแค่จะบอกว่าไม่มีแฟนและโสดมากครับ
อ่าครับ
อยากมีเหมือนกันครับ
รักแรกนะครับคุณ
อยากมีเหมือนกันครับ ครับผม
ของจ๊อบเนี่ยมีครับ ก็คือก่อนคนที่แปะติ๊กเกอร์อ่ะมันจะมีคนหนึ่งสมัยอนุบาลเลยที่เราวาดรูปเขาจะมีคลาสเรียนศิลปะใช่ไหมแล้วเราวาดแบบสีเทียนสีเทียนเราวาดรูปหน้าเขา
ก็ไวเหมือนกันนะตั้งแต่อนุบาลเลยเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ฮะใช่ถือว่าเป็น puppy love แต่ว่าเราความรู้สึกเรารู้สึกจริงๆนะเรารู้สึกว่าแบบไม่ได้อยากจะไปครอบครองอะไรเขาเรารู้สึกว่ามีความสุขที่ได้อยู่ใกล้คนคนนี้ แหมทำท่าคิดหนักนะฮะ
ผมอะเป็นคนที่เชื่อใน
อืม
timing มากกว่าว่าแบบว่าถ้าเกิดมันจะมามันจะมาเองหมายถึงว่า คือผมอะก็รู้สึกว่าถ้าเป็นตัวผมเองอะผมก็คบกับตัวเองได้ไม่นานผมก็เลยแบบโอเค <laughs> อาจจะไม่ได้แบบ เรียกอะไรโฟกัสด้านความรักมากใช่แต่ก็เชื่อว่าสักวันก็จะเจออย่างนี้ดีกว่า
ครับส่วนตัวก็ไม่ได้มีสเปคชัดขนาดนั้นแต่ว่ามันจะรู้สึกอย่างที่บอกว่าเราความรู้สึกเราค่อนข้างชัด แต่ว่าถ้าใครทำให้เรารู้สึกเราก็จะบอกเขาตรงๆครับ ใช่
ไม่มีครับรอคนชวนอยู่ครับ
เอ้ย ไปกินข้าวกันปะล่ะ
เอ้ยจริงเปล่า
เออ ไปนอนดูเฟื่องนครกันไหมล่ะ
จริงเปล่าพูดแล้วนะ
<laughs> ดูแล้ว
อ่า
อาจจะดูรีรันเฟื่องนครนะฮะ
อ๋อ
<laughs> หรือว่าใครยังคิดไม่ออกนะครับว่าวาเลนไทน์จะทำอะไรก็ฝากติดตามเฟื่องนครด้วยครับ feel good สมวันวาเลนไทน์แน่นอน
งั้น 14นี้มารับผมด้วยนะโอเคเปล่า
รับเลยนะ
โอเค
ได้สิ
ได้
<laughs>
ดีลนะ
สัญญาแล้วสิครับ
โอเค คำถามนี้ยากอยู่แล้วปกติ คนที่ไม่มีแฟนอย่างผมผมจะไปคิดเรื่องของขวัญวาเลนไทน์นี่ยากมากเลยนะครับถ้าให้เป็นพี่จ๊อบเหรอ
อืม อะไรดี
ผมอยากให้ ข้าว ที่ติดมันเยอะๆที่หวานมากๆเพราะว่า เขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองเยอะเกินไปจนผมแบบหมั่นไส้อยากแกล้งเขาครับนิดนึงนิดนึงมันจะลีนเกินไป
กินได้กินได้
มันจะถอดเสื้อแล้วเซ็กซี่เกินไปหรือเปล่า
เซ็กซี่อันนี้ชมเหรอฮะหรือว่า
เออพูดตาม fact เฉยๆอ่ะเอ
อ๋อตาม fact ครับตาม
อ
ครับของจ๊อบก็อยากจะทำคงทำอาหารให้น้องทานแล้วกันครับเพราะว่าเขาชอบกิน
อืม อืม
ก็คงจะทำอะไรที่มันแบบว่า
อ่ะชอบกินอะไร
เนื้อ
เนื้ออะไร
เนื้อย่างเนื้อย่างญี่ปุ่น
อ่าถูกว่าถูกถูกถูกต้องถูกต้องเก่งเก่ง
เนื้อย่างเนื้อย่าง นิยามเลยเหรอนิยามความรักของพอชเป็นยังไงครับ
ผมคิดว่าความรักน่าจะเป็นการให้มากกว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่า ถ้าเกิดเราเมื่อไหร่ที่เรารักแล้วเราหวังหรือว่าคาดหวังว่าเขาจะต้องแบบรักกลับอะวันนั้นน่ะเราจะรู้สึกว่าเราเหนื่อยใช่เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าความรักที่ healthy คือความรักที่เรารู้สึกว่าเราให้เราเขาแล้วเรามีความสุข
ก็เนี่ยความรักก็อาจจะเป็นความรักที่เริ่มต้นจากภายในตัวเราก่อน ถ้าเรารู้จักรักตัวเราเองเราก็จะกระจายความรักหรือว่าส่งต่อความรักเนี่ยไปให้กับคนที่เราชอบได้ครับ ครับก็ขออวยพรแฟนๆนะครับถ้าคนไหนที่มีความรักอยู่แล้วนะครับก็ขอให้เป็นรักที่มีความหวังดีต่อกันนะครับแล้วก็เป็นรักที่ยืนยาวครับผมส่วนใครที่ยังโสดเนี่ยก็ขอให้เจอคนที่ถูกตาถูกใจเร็วๆนะครับ
ครับก็ขอให้เจอความรักที่ดีๆกันทุกคนนะครับ
ครับผม
อืม